สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai ผมขอชี้แจงนิดนึงเรื่องของปีที่ผมนำเสนอในการทำคลิปแต่ละครั้งนะครับ จากปี สองสิบ เปลี่ยนเป็นปี สองพันยี่สิบ แล้วก็จากปี สองพันหนึ่ง ที่ผมเคยพูดไป เปลี่ยนเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เนื่องจากพูดผิดไปหน่อยนะครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วย นะครับ ไปครับ ไปรับชมรายการปกติครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันสิบแปด นะครับเพื่อนๆ นี่ครับสาวิตรีเจ้ายักษ์วันนี้วันที่ สิบหก เดือนแปด ปี สองพัน วันที่ สิบสาม เดือนเก้า อัปเดต วันที่ สิบเอ็ด เดือนสิบ ปี สองพันยี่สิบ อัปเดต วันที่ สิบสาม เดือนสิบสอง ปี สองศูนย์ นะครับ วันที่ สิบ เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบแปด เดือนสาม ปี สองพันหนึ่ง วันที่ สาม เดือนห้า ปี สองพันหนึ่ง วันที่ ยี่สิบสาม เดือนห้า ปี สองพันหนึ่ง วันที่ หก เดือนหก ปี สองพันหนึ่ง วันที่ สิบสาม เดือนหก ปี สองพันหนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai วันนี้มาพบกับเจ้าสาวิตรีแบบทรงแบบใหญ่ๆเลยอีกต้นหนึ่ง นะครับก็เมื่อประมาณสี่เดือนที่ผ่านมานะครับสี่เดือนที่ผ่านไป นะมันก็มีอะไรคืบหน้าให้กับเพื่อนๆได้เห็นเยอะนะครับกิ่งต่างๆก็เริ่มใหญ่ขึ้นนะครับเมื่อกี้ก็ได้แกะลวดไป นะอันนี้ก็นะครับกิ่งนี้ก็ เอาลวด ประคองไว้นะครับแล้วก็เอาไม้เอาไม้ค้ำไว้เพราะว่าการที่เราเอาไม้ค้ำไว้แบบนี้ เราก็ไม่ต้องใช้ลวดเส้นใหญ่มากค้ำ มันก็ช่วยช่วยเราได้มากเลยนะครับในการที่เอาไม้ปักในการที่เลี้ยงเต้ากิ่งกว่าที่เขาจะใหญ่ได้ที่ เราใช้ไม้ค้ำไว้อย่างเงี้ยมันก็ก็ดีกว่าเข้าลวด นะในเมื่อในเมื่อองศาได้ที่แล้วปุ๊บก็ค้ำไว้แบบนี้เลยนะครับไม้ก็จะอยู่ในลักษณะเนี้ยลมพัดก็ไม่หักด้วยนะครับหรือว่าถ้าเกิด อยากเพิ่มความมั่นใจก็เอาลวดเข้า แบบนี้ไว้เต้ากิ่งนะครับแต่ก็ พันปลายติดกับไม้แบบนี้ไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่หัก จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ นะผ่านไปได้สี่เดือนเนี่ย ก็ได้เขียงนี่เขียงนี่ เมื่อกี้นะครับต้นคลิปเนี่ยที่ผมเขียงตรงนี้ไปอ่ะ นะเพราะว่าเขียงสูงพอเขียงสูงปุ๊บคิดว่าข้างล่างน่าจะแตกด้วย ข้างล่างไม่แตกเลย มีแตกมานิดหน่อยนะแต่จริงๆแล้วมันต้องแตกอยู่ประมาณขนาดนี้เพราะว่าแถวๆนี้มีตาด้วยก็ไม่แตกเลย ก็เลยเขียงใหม่อีกรอบนึงเดี๋ยวรอแตกอันนี้เขียงไปแล้ว แต่ว่าแตกมาให้เยอะเลยเพราะเนื่องจากไม้มัน หัวมันทิ่มลงนะพอหัวมันทิ่มตรงลุกพอหัวมันทิ่มลงปุ๊บเนี่ย กิ่งแขนงต่างๆออกมาให้เราเยอะ แต่เนื่องจากว่ากิ่งนี้นะมันตั้งตรงเก้าสิบองศา เวลาเราเขียงสูงเกินไปอ่ะมันก็จะแตกเฉพาะข้างบนข้างล่างก็ไม่ค่อยแตก เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องมาเขียงใหม่อีกรอบนึง นะเพื่อที่เตรียมจะเติมกิ่งหน้า เนี่ยเพื่อนๆมาดูใกล้ๆ นะครับ เห็นไหมครับตากิ่งมันอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วมันต้องแตกอยู่ตรงนี้บริเวณตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ เนี่ยที่ผมอยากจะได้ตำแหน่งกิ่งหน้าเนี่ย นะแต่ว่ามันมาอยู่ตรงนี้ก็เลยต้องเขียงใหม่อีกรอบหนึ่ง นะเพื่อรอตำแหน่งตรงนี้ นะคิดว่า ภาคนี้เป็นภาคสามเนาะวันที่สิบสามเดือนหก นะเป็นภาคสามให้กับเพื่อนๆดูในการเปลี่ยนแปลงของไม้ คิดว่าภาคสี่ก็ได้เยอะนะนะภาคสี่นี่เราคงจะได้ เริ่มทำตัดตัดตรงนี้นะครับเริ่มทำรายละเอียดคิดว่าภาคสี่คงจะได้แล้ว แล้วก็ อีกตำแหน่งหนึ่งที่ผมเปลี่ยนใหม่ นะครับในภาคที่สามนี้ นะเพื่อนๆมาดูตรงนี้ใกล้ๆนะตำแหน่งตรงนี้ที่ผมเคยเคยเข้าลวดไว้ตอนนั้นอ่ะมันมันเสียตำแหน่งมันไม่ดีนะพอตำแหน่งมันไม่ดีเนี่ยเราก็เลยได้ ทำการ มันมีกิ่งงอกออกใหม่แล้วก็เลี้ยงใหม่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าคู่กันก็ใหญ่กว่ากันไม่มากเดี๋ยวก็โตทันกัน นะตรงนี้ก็เป็น ปลายกิ่งที่เราจะสร้างปลายกิ่งนะครับแขนงหลังแขนงหน้านะแขนงหลังอยู่นี่ แขนงหน้า และตรงนี้ตรงช่วงที่เราจะทำปลาย ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองติดตามดูก็แล้วกันว่าการจบนะครับจบยอด เป็นยังไงนะครับจบปลายกิ่งเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นะมีความเปลี่ยนแปลงของไม้ให้กับเพื่อนๆดูได้ได้เยอะพอสมควร ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามนะภาคสี่เนาะนะครับอันนี้เป็นภาคสาม สาวิตรีตอใหญ่ๆล่ำๆบึกๆเป็นภาคสาม เพื่อนๆอย่าลืมติดตามภาคสี่กันแล้วกันได้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะคลิปนี้สวัสดีครับ